สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถรับชมเพิ่มเติมได้อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook นะครับ ชื่อ full mag เช่นเดียวกันนะครับ ลองเข้ามาดูแล้วก็ อย่าลืมติดตามนะฮะทั้ง2ช่องทางนะครับ เขาว่ากันว่าปืนที่โครงด้าม ไม่ได้ทำจากโพลิเมอร์นะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นปืนที่ทำจากเหล็ก ล้วนๆนะครับสแตนเลสล้วนๆนะฮะหรือว่าโครงอลลอยนะครับ ก็มักจะต้องมีประกับด้ามอย่างเงี้ยนะครับ บางคนอาจจะเรียกแก้ม บางคนอาจจะเรียกประกับด้ามนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ความหมายก็อันเดียวกันนะครับ บางทีการเปลี่ยนประกับด้ามก็เป็นเหมือนการที่คนเรานั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรองเท้าเหมือนกันนะครับ บางทีถ้าใส่แบบเดิมๆมันก็จำเจนะฮะ ก็หามาเปลี่ยนบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับ ผมไปกรุงเทพ ก็ประมาณเกือบปีเลยนะฮะ ก็ซื้อของกลับมาหลายอย่างนะครับ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่คิดว่าจะซื้อมาใส่กับปืนตัวเองดูนะครับ ก็คือเจ้า ประกับด้ามไม้อย่างเงี้ยนะครับ แทนอันเก่าอะนะฮะ ทีนี้เมื่อซื้อมาแล้วนี่นะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาที่ตามมานะครับ เราซื้อเราไม่ได้ลองนะฮะ นี่นะฮะ ข้อเสียของการที่เราไม่ได้ลองสินค้านะครับ ผมซื้อด้ามมานะครับ แล้วก็ คิดว่าจะเอามาใส่กับปืนของตัวเองนะครับ มันก็ใส่ได้นะฮะ นี่นะฮะ เป็นด้ามที่ทำจากไทยเรานี่นะครับ มันก็ใส่ได้นี่ มันไม่เห็นเป็นไรเลย ใช่ไหมฮะ ก็ใส่ได้นะครับ ก็ปกตินะฮะ ปกตินะครับ แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ มันใส่ได้เฉพาะรุ่นที่เป็น bi-safe standard นะครับ ถ้าใครที่เป็น bi-safe รุ่น bi-safe กว้างอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นคิมเบอร์ก็บอกนี้นะครับ ท่านจะต้องดูประกับด้ามของท่านให้ดีๆนะครับ เพราะว่า มันใส่แล้วมันปิด safe ไม่ลงนะครับ มันต้อง ถ้าอย่างนี้ไม่เป็นไรนะนี่ใส่ลงได้นะ อย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ดูสิ <laughs> แต่ปิด safe ไม่ลงทีนี้ นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ มันปิด safe ไม่ลงอะฮะ แล้วจะทำยังไงกันดีอะทีเนี้ย <laughs> ซื้อมาแล้วเนี่ยฮะ ปิด safe ไม่ลงนะฮะ กลไกของปืนอาจจะทำงานได้ไม่ดีนะครับ บางทีก็ตายน้ำตื้นเหมือนกันนะครับ สังเกตดูนะฮะ ช่องไฟทางด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ด้านขวาสนิทนะฮะ ด้านซ้ายนี้ ลงไม่สนิทนะฮะ เห็นไหมฮะ ลงไม่สนิทนะครับ มันก็ทำให้ safe นั้นปิดไม่ลงตามที่บอกนะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ถามว่าแก้ได้ไหม มันก็อาจจะแก้ได้นะฮะ แก้ได้โดยการที่เราต้องไปฝนประกับตรงนี้นะฮะ ฝนลงไปนะครับ เพื่อให้ใบ safe มันปิดลงได้นะครับ แม่เสียเส้นเลยผม <laughs> โอ้ยจะใส่ด้ามไม้เท่ๆซะหน่อยนะฮะ โอ้ยตายตายตายหรือจะใส่อย่างนี้ดี อันหนึ่งด้ามไม้อันหนึ่งด้ามยางนะฮะ นี่ด้ามยางมันใส่มันจะลงมันพอดีนะฮะขณะอยู่ในภาวะปิด safe ก็ใส่ได้นะครับเห็นไหมฮะ มันใส่ได้พอดีมันนะ ปิด safe มันก็ใส่ได้นะครับ แต่ด้ามไม้ที่ซื้อมามันไม่ได้ นะฮะ มันต้องใส่รุ่น standard นะฮะใส่ได้นะครับ <laughs> ทำไงดีทีนี้ <laughs> แต่งดีไหมนะฮะแต่งดีไหมนะฮะหรือว่าจะ ไปขายต่อ <laughs> โอ้ย ปัญหา ประกับด้ามกับ1911วันนี้นะครับ เอาละครับก็หวังว่าทุกๆท่านคงจะได้ความรู้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับว่าปืน1911นะครับที่ท่านใช้อยู่นะครับถ้าท่าน หากจะต้องเปลี่ยนด้าม เพื่อให้เกิดความเท่หรือว่าให้เกิดอะไรแล้วแต่นะครับท่านก็ควรจะต้องสำรวจดูนะครับว่าไอ้ด้ามที่เรานำมาเนี่ย มันเป็นรุ่นที่ใส่กับ safe standard หรือว่าเป็น safe แบบ ใบพายแบบหน้ากว้างๆเงี้ยนะครับ นะฮะท่านต้องดูให้ดีๆนะฮะถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะ ส่วนเรื่องประกับด้ามวันนี้นะครับก็คุยกันคร่าวๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง FULLMAG นะครับทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับ ส่วนคลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมา พูดคุยกันหรือมีปืนอะไรมารีวิวก็ อย่าลืมติดตามนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม